ก็ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องซุหม้องซุบ่อนซุผู้ซุคนนะครับ นี่อยู่ในป่าบักอึครับผม มาเฮ็ดคลิปแหวกแนวแหน่ครับมื้อนี้ มาเบิ่งครับนี่ผมบ่มีความรู้ด้านการปลูกบักอึปานใดนะครับ หรือว่าฟักทอง ขอความรู้ผู้ใดปลูกฟักทองแหน่เด้อครับ คันผู้ใดรู้สาเหตุก็เม้นมาบอกผมแหน่นะครับ ว่าเป็นหยังเนี่ยผมปลูกฟักทอง ปลูกไปหน่วยมันใหญ่ขึ้นมาพักหนึ่งมันก็เป็นจั่งซี้ครับนี่ นี่มันเน่าครับผมนี่ พอสิจับหน่วยงามงามเนี่ยก็เน่าครับนี่ เพราะว่ามดเจาะบ่ มดเจาะรากมันบ่ครับนี่ แต่ว่าออกหน่วยตอนใดก็เน่าตอนนั้นนะครับ นี่อยู่นี่คือกันครับนี่ หน่วยใหญ่เลยครับหน่วยหม้องนี้ส่ำกำปั้นนี่แหละครับนี่ส่ำนี้แหละเน่าอีกคือเก่า ผมล่ะบ่รู้วิธีเฮ็ดเลยครับ จะเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเซาครับ ผมว่าสิลองเอานี่ สิลองเอาถุงยางนี่มาห่อไว้คือบักสีดาเบิ่งครับ คือห่อคือห่อฝรั่งไว้นะครับ มันสิแก้ได้บ่ ผู้ใดรู้มีความรู้การเกษตรก็เม้นมาบอกใต้คลิปแหน่เด้อครับ ผมบ่รู้อีหลีครับ ผมปลูกมันใหญ่ขึ้นมาส่ำหนึ่งก็เน่าครับผม ถึงมดบ่เจาะก็เน่า หรือว่าเป็นอิหยัง เป็นนำสายพันธุ์มันบ่รึจั่งใด งามเดะครับฟักทองนี่ ฟักทองใหญ่เลยเดะ คือพันธุ์ใหญ่เลยแหละ แต่ว่ามันหั้นเป็นหน่วยขึ้นมาก็ตายถิ้มครับ เน่าถิ้ม ผู้ใดรู้ก็เม้นมาบอกผมแหน่เด้อครับ